พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทนายดวงรัตน์ครับ จากทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายวิถีพุทธนะครับผม มีเพื่อนใน Facebook นะครับสอบถามกันเข้ามาเกี่ยวกับ การที่จำเลยรับสารภาพนะครับผมว่าเป็นประโยชน์ไหมศาลจะรอลงโทษไหมหรือว่าศาลจะให้ติดคุกไหมนะครับผม ทนายขอให้คำปรึกษานะครับผมหรือว่าให้ความรู้แก่ เพื่อนพี่น้องหรือว่าคนที่ประสงค์มีความรู้ทางด้านกฎหมายนะครับผม เราจะเห็นว่าเมื่อ จำเลยนะครับถูกจับนะครับผมแล้วถูกตำรวจดำเนินคดีแล้วส่งอัยการฟ้องต่อศาลนะครับผมถามว่าจำเลยมีสิทธิอะไรบ้างครับผมมีสิทธิที่จำเลยจะให้ทนายความเข้าฟังการสอบปากคำนะครับผม ทางนี้จำเลยก็อาจจะปฏิเสธหรือรับสารภาพนะครับผม ถามว่าการรับสารภาพนั้นแล้วไปรับสารภาพในชั้นศาลได้ไหมก็ได้นะครับผมศาลท่าน มี เปิดโอกาสให้จำเลยรับสารภาพอยู่แล้วครับผม ถ้าจำเลยรับสารภาพเป็นประโยชน์ยังไงครับผมเราก็มาดูนะครับผม ตามประมวลกฎหมายอาญานะครับผม มาตรา 56 กฎหมายนั้นวางหลักว่า ผู้ใดกระทำความผิดซึ่งมีโทษจำคุกหรือปรับหรือในคดีที่ศาลลงโทษจำคุกไม่เกิน5ปี ไม่ว่าจะลงโทษปรับด้วยหรือไม่ก็ตามหรือลงโทษปรับถ้าปรากฏว่านะครับผม 1จำเลยไม่ เคยรับโทษจำคุกมาก่อนหรือ เคยรับโทษจำคุกมาก่อนแต่โทษสำหรับความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือเป็นความผิดลหุโทษนะครับผม หรือเป็นโทษจำคุกไม่เกิน6เดือนหรืออนุ3นะครับผม เคยรับโทษจำคุกมาก่อนแต่พ้นโทษจำคุกมาแล้วเกิน5ปีแล้วมากระทำความผิดอีกโดยความผิดในครั้งหลังนี้นะครับผมจำไว้นะครับเป็นความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษนะครับผมความผิด ทำโดยประมาทหรือโทษเป็นความผิดที่สามารถที่อยู่ใน เงื่อนไขนี้นะครับผม มาดูนะครับผมศาลคำนึงถึงแล้วนะครับผมศาลท่านนะครับได้คำนึงถึงอายุประวัติความประพฤติสติปัญญานะครับผมการศึกษาอบรมสุขภาพจิตภาวะจิตใจนะครับผม นิสัยนะครับอาชีพและสิ่งแวดล้อมของผู้นั้น หรือสภาพความผิดหรือการรู้สึกผิดนะครับผมความรู้สึกผิดนะครับผม และ พยายามบรรเทาผลร้ายที่เกิดขึ้น หรือเหตุอันควรปราณีนะครับผม ศาลจะพิพากษาว่าผู้นั้นมีความผิดแต่กำหนดโทษหรือกำหนดโทษแต่รอ การลงโทษนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโทษจำคุกหรือปรับอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสองอย่างนะครับผมเพื่อให้โอกาสกลับตัวภายในระยะเวลาที่ศาลกำหนดแต่ต้องไม่เกิน5ปีนับตั้งแต่ขออภัยนับตั้งแต่วันที่ศาลท่านได้มีคำพิพากษานะครับผมโดยกำหนดโทษความประพฤติของผู้นั้นหรือไม่ก็ได้นะครับผม อันนี้คือการรับสารภาพที่ศาลอาจปราณีท่านนะครับผม เรามาดูนะครับผมคำพิพากษาของศาลฎีกานะครับผมท่านตัดสินว่ายังไงครับ คำพิพากษาของศาลฎีกาที่ 628/2552 นะครับผม คดีนี้จำเลยให้การรับสารภาพนะครับผม และโจทก์มิได้สืบพยาน ย่อมไม่อาจกล่าวได้ว่าโจทก์มีพยานหลักฐานเป็นอย่างไรนะครับผม และจำเลยจำนนต่อพยานหลักฐานเช่นว่านั้นนะครับผม ดังคำรับสารภาพของจำเลยย่อมเป็นการ ให้ความรู้นะครับผมแก่ศาลอันเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณานะครับผมมีเหตุอันบรรเทาโทษนะครับผมตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 78 นะครับผม สมควรลดโทษนะครับผมให้จำเลย แม้ปัญหาในข้อนี้จำเลยมิได้ฎีกาแต่ศาลก็มีอำนาจใช้ดุลพินิจลงโทษจำเลยให้เหมาะสม ตามความผิดนะครับผม ตามปวิอาญามาตรา 185 นะครับวรรค 2 ประกอบมาตรา 215 และมาตรา 225 นะครับผม ครับเราจะเห็นเลยนะครับผมว่าการรับสารภาพนะครับผมหากเราทำผิดแล้วเราเป็นจำเลยเราคิดว่าเราไม่สามารถที่จะสู้คดีได้เพราะว่ามีพยานหลักฐานชัดเจน เราเห็นแล้วว่าเรา ไม่รอดนะครับผมเราก็แนะนำให้รับสารภาพเพื่อศาลท่านอาจจะได้ปราณีนะครับผม ลงโทษเราน้อยลงหรือว่ารอการลงโทษนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผม หากท่านไม่รับความเป็นธรรมนะครับ ทางสภาทนายความของเรายินดีช่วยเหลือให้ท่านฟรีนะครับผม ขอบคุณที่กดไลค์นะครับขอบคุณที่กดแชร์ ขอบคุณที่บอกต่อนะครับผมขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ครับผมทนายดวงรัตน์นะครับผมและทีมดร.กิติศักดิ์ทนายวิถีพุทธนะครับผม สวัสดีครับ